โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาวันนี้ก็ อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม พี ที พี Gamer หรือรูบันทีเพอนะวันนี้ก็อยู่กันใน Jurassic Kingdom นะครับผมหรืออาณาจักร Jurassic นะของค่าย พี จี วันนี้ก็ทุนห้าร้อยบาทนะครับผมมา ไป ลุย เบ็ดห้าไปก่อน ของแท้มาวะ โดนไปสิบบาท ได้ฟรีเกมมาแล้วหนึ่ง ชุด หนึ่งเซต จะ ไม่น่าจะแตกนะ หรือเปล่า มาได้อยู่นะนี่ โอ้โห อุตส่าห์มีวาย โอเคครับผม ทรงดีอยู่ เดี๋ยวเราปรับเบ็ดเพิ่ม แบบนี้มีโอกาสไหล เรื่อยๆไหลยาวๆ อืมโอเค ได้ไม่ถึงห้าร้อยก็ไม่เป็นไร เบ็ดสิบโชว์ ของแท้ อีเกมกำลังมานะครับผม เออเมื่อกี้ไม่ได้อันนี้เลยวะ บวกหนึ่งเนี่ยบวกรอบเนี่ยไม่ได้เลย แต่กระช่างรอบนี้ก็ของฟรีนะครับผม เราจะแตกร้อยหรือเปล่าไม่รู้ถึงร้อยไหม โอ้ยบวกซองก็มา บวกซองก็มา บวกหนึ่ง บวกเยอะซะด้วยรอบนี้ ฮึบ ฮึบโอ้ยสวยได้อยู่ แบบนี้ได้อยู่ ฮึบ คอมโบหน่อยวะยาวๆสิบหนึ่งสวย โอเค รู้เรื่อง แบบนี้ได้ครับผม ฮึบอ่า กดให้ตรงจังหวะ ฮึบไม่มา สุดท้าย ฮึบเรียบร้อย เกือบเอ้ยเอ้ามาว่ะ โอ้โห เกือบได้ถึงห้าร้อยนะ แต่ก็ไม่ถึง ถ้าซื้อจะเกลือไหมนะครับผมมา มันต้องลองสองสี่หก เกลือแน่ๆ เก็บร้อย ก็มาดิ บวกสอง ตัวแพง ไปครับผม ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ สองสี่แปด ปึ๊บอืม เออ รอบฟรีหมดแล้วอ่ะ อือหือ เริ่มจะเกลือ เริ่มจะเกลือครับผมเอาแล้ว มาหน่อยสวย ยัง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 นะครับ ขาดอีกนิดนึงถึงจะคืนทุน ครับ อือหือคอมโบ ไม่มีเลยเฮ้ยสวย บวกหนึ่งไว้ก่อนนะ เอาเลยโอ้โหเป็นเจนี่คือ ก็ได้อยู่นะคูณสิบห้าขึ้นแล้วอ่ะ อ่าฮะ เรียบร้อยครับผม เจ๊งไปตามๆกัน ก็มาดีครับผม จัดหนัก จัดเต็ม สวย อืม สวย ก็มาดี สวย พอ โอเคเจอกันครับผมขามุยละจังหวะนี้ โอเคผมเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ไปละฝากกดไลค์ subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันไปแล้วครับผม